สวัสดีครับพ่อเดือนครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับพบกันคือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้บรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับมาตามต่อพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับคนฝันแม่นวันนี้จะมาตามตามลาวครับพี่น้องครับตามลาวเนาะ
ตามเราเลขต่างต่างเอ้ยเลข
ครับ
ต่างประเทศเลขเพื่อนบ้านกัน
ครับสวัสดีครับพ่อเดือนอีกรอบหนึงครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ทุกคนทุกคน
พ่อเดือนมีแนวทางอย่างไรเนาะเกี่ยวกับตามตามลาวต่างประเทศเท่าใน
ก็
วันนี้
ก็บ่เคยขอเพิ่นดอกเลขลาวนี่เนาะเลขเพื่อนบ้านนี่แต่พอดีทั้งพี่น้องเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นขอมาว่าหาแนวทางให้แน่เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ครับ
ก็เลยว่าอ่ะสิลองลองไปขอนำปู่กันนะว่าปู่พญาจอมปลวกนะ
ครับ
ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ไปเสี่ยงโชคเบิ่งว่าลางเทื่อมันเลขมันเข้าหรือว่าจังใดก็ให้ลองลองเบิ่งมือ
ครับ
งวดแรกล่ะนี่บ่เคยเฮ็ดมาก่อนดอกบ่เคยขอมาก่อนดอกมีเพิ่งขอเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ
ขอให้ เอฟ ซี เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นก็อยากได้เนาะพี่น้องทางทางอำเภอทางจังหวัดเพิ่นก็เลยขอให้เพิ่นแล้วก็ขอกับปู่ล่ะเมื่อคืนปู่เอ้ยว่าขอเลขเพื่อนบ้านเด้อว่าเลขลาวได้นี่ลาวพัฒนาว่าให้ลูกหลานได้อยู่ได้กินได้ว่าสิออกมื้ออื่นนี่ว่าบอกเพิ่น
ครับ ครับ
อืมวันที่สี่นี่ว่าวันจันทร์นี่ล่ะ
ครับผม
ก็เลยไปขอเมื่อคืนนี่ไปนั่งภาวนาขออ้อนวอนเพิ่นนั่นล่ะให้เพิ่นได้ให้แน่ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงว่าพอได้อยู่ได้กินบางเทื่อเป็นจังบุญญาวาสนาบุญญาบารมี
ครับ ครับ
เออพี่น้องก็ลูกเต้าเหล่าหลานทุกคนก็จะได้ใส่ได้ซอยปลดหนี้ปลดสินไปว่าตัวเลข
ครับ ตัวเลขพ่อเดือนที่บอกกับ เอฟ ซี นี่เป็นได้มาจากไหนครับ
ก็ไปนั่งขอน้ำปูเมื่อคืนนี่แหละน้ำพญาจอมปลวกนั่นขอเพิ่นว่าปู่เอ้ยขอเลขลาวได้มื้อนี้บ่ได้ขอเลขรัฐบาลไทยได้ว่าจะได้กับ
อืม
เอฟ ซี เพิ่นเพิ่น
ขอมา
ขอมานะเพิ่นว่าเรียกร้องมาว่าจังไดก็ไปหาแนวทางให้เพิ่นแน่เพิ่นว่า
ครับ
เลยว่าจักเป็นอะไรเห็นแต่ปู่นั่นแหล้วไปขอน้ำปู่ท่านที่ว่า
ขอแล้วจุดธูปฮื้อฝันครับ
จุดเมื่อคืนจุดธูปขอเพิ่นก่อนน้ำพญาจอมปลวกนั่น
เออจุดธูปเนาะ
บัดนี้ก็มาขออยู่ในอยู่เฮือนน้ำในหิ้งพระน่ะมองขอรักษาอยู่ในเฮือนนั่น
ครับ
ก็ขอบารมีเพิ่นนั่นล่ะว่าให้ซอยในด้วยว่าเลขลาวได้ว่าบ่ได้ขอเลขรัฐบาลไทยว่า
ครับ
ลองเบิ่งก่อนงวดนี้เป็นงวดแรกนะ
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นก็อยากได้แนวทางก็เลยได้ทำพิธีขอให้เพิ่น
ครับ
ก็ได้หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปดแล้วก็กับแปดศูนย์หก
ครับ แปดศูนย์หก
เออแล้วก็เอาเลขสองโต้เนาะ
ครับ
สองโต้ก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้าเนาะ
กับสี่แปดแปดสี่
ครับ
สำนั่นล่ะต้องลองเบิ่งเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งมืออื่นนี่มันจะเป็นจังไดมันสิเข้าหรือสิหลุดก็อย่าว่ากันเนาะผมก็บ่ฮู้
ครับ ไปขอแล้วมามาแล้วพอเดือนได้ฝันบ่
โอ้ฝันดีแฮงสองคืนมาเลยซ้อนๆเลย
ขอให้ให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
ก็ฝันว่าเจ้าคณะนี่แหละเป็นพระเนาะเป็นระดับเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอนี่แหละเพิ่นไปหานะ
ครับ
ก็จักเพิ่นไปเว้าหยังเนาะผมก็บ่เคยฝันเห็นเล่าเด้ก็เพิ่งมือขึ้นก่อนนั่นล่ะฝันเห็น
ครับ
มาเมื่อคืนอีกมาฝันเห็นอีกบัดนี้ เห็นองค์เก่าๆนั่นล่ะรูปเก่าๆนั่นล่ะมา
โอ้
บัดนี้มีแต่ผู้หญิงบัดนี้จากมาแต่ทางไหนผู้หญิงมีแต่ผู้หญิงล้วนๆบัดนี้ผู้ชายบ่มีบัดนี้
ครับ ครับ
โอ้ยจนโอ้ยกันสิเว้าก็ จักสิแปลไหนว่าพระก็เป็นแปดนะ
โอ้ที่เป็นแปดเลย
ผมผมไปเป็นตัวเลขนะพระเป็นแปด
ครับ
ผู้หญิงเป็นสี่จังซี่นะ
ครับผม
ผมก็เลยว่าแปดสี่ แต่เลขปู่เพิ่นให้หนึ่งสี่แปดบัดนี้
โอ้ปัดมันตรงกันพอดี
มันก็ผมตามแปลนะผมแปลตัวเลขเป็นเป็นแปดนะพระนะแต่ว่าบัดนี้ผู้หญิงนี่เป็นสี่ผมว่า
โอ้ โอ้ ครับ
แต่เลขผมไปขอนำปู่พญาเจ้าปวนะก็ได้หนึ่งสี่แปดบัดนี้
โอ้หนึ่งสี่แปด
ก็มันก็เลยว่าไอ้ลองลองเบิ่งเบิ่งลองไปซื้อเบิ่งเสี่ยงเบิ่งมืออื่นนี่แหละ
ครับ
ก็เลขไทยบ่ได้ก็บางเทื่อมันอยากไปเที่ยวต่างประเทศว่า
เออมันอยากไปเที่ยวต่างประเทศเนาะ
เออไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านเนาะ
อืม
บ่น่าอยากไปเที่ยวเบิ่งประเทศ ลาวประเทศหยังไป
เราเราขึ้นที่สองพันจังไดครับ
นี่ล่ะขึ้นแรกฝันเห็นพระนั่นพระครูนั่นล่ะเจ้าอาวาสนี่แหละเจ้าคณะตำบลนั่นล่ะเจ้าคณะอำเภอนั่นเพิ่น
เออ ครับ
ก็ไปเว้าหยังหรอกผมจำบ่ได้มาเมื่อคืนนี่ก็ไปหาอีก เห็นอีก จักเพิ่นว่าหยังเนาะมันก็คนหลายเมื่อคืนคนหลาย
เห็น พระ องค์ก็พระองค์เก่าๆเนี่ย
คนหลาย
พระองค์เก่าๆนี่บ่
องค์เก่าๆนี่ล่ะ
อื
พระครูนี่ล่ะเจ้าละ
ม
คณะนี่ล่ะ
ครับ
บ่เคยฝันเห็นเล่าจักเทื่อใดพึ่งนี่ล่ะ
ครับ
เอ๊ว่าเป็นหยังเนาะนี่ว่าเป็นจังใดเนาะว่า ก็เลยมาเมื่อคืนฝันเห็นบัดนี้มีแต่ เห็นเห็นเห็นพระนี่แล้วก็บัดนี้ก็มีแต่พวกผู้หญิงมาจักมาได้ทางใด
อืม
บ่แม่นคนเฒ่าแล้วมีแต่สี่สิบห้าสิบปีนี่ล่ะอยู่ประมาณนี้ล่ะมา
ครับ
มีแต่ผู้หญิงล้วนๆเลยบ่เห็นบ่มีผู้ชายจักคน
ครับ
โอ้ก็เลยว่าจังไดเนาะแต่เจ้าของคิดว่าฝันดีอยู่เพราะว่ามันติดฝันติดติดต่อกันเลยนะสองคืนเลยก็มัน
อันนี้ อืม
คิดว่าแต่เลขใหญ่มื้อนั้นเลขรัฐบาลไทยเฮาก็ยังบ่ฝันดีปานนี้สำคิดว่านะ
บ่ฝันบ่ดีคือตัวนี้เนาะรอบนี้เนาะ
คือคือตัวนี้ นี่เอาขึ้นแรกก็ฝันเลยนะก็มัน
ครับ
ว่าจักสิดีหรือบ่ดีก็บ่ฮู้เด้อตัวนี้
มาเฮาแค่เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเนาะ
เป็นแนวทางให้ เออเสี่ยงโชคซื่อๆเนาะ
เฮาก็บ่ส่งเสริมการเล่นการพนันดอก
ก็บ่มีผู้ใดสิฮู้เลขฮู้เบอร์ดอก
บ่มีไผรู้เนาะ
ครับก็คือว่าเป็นแนวทางซื่อๆก็มักก็ตามบ่มักก็บ่เป็นหยังผ่านไปเนาะเออก็ถือว่า
เราก็ทำเพียงแค่แนวทาง ท่านใดมักก็ ก็ตาม ผ่านเนาะ
แต่แต่คนเฮามันก็
เราฝันว่าได้จับอิหยังอะเนาะ
ได้โอ้ถือว่าผู้หญิงมาเมื่อคืนนั่นตอนนั้น คนประมาณสี่สิบกว่าปีนี่แหละ
ครับ
เออว่า ผมตัวนี้ ฝันว่าได้จับนมนี่แหละเว้าเว้ากันแบบ
ครับ
อันนี้เลยเนาะบ่ต้องอันนี้กันดอกก็คือเว้ากันตามความเป็นจริง
เออ ตามความฝันเนาะ
จับนมว่าได้จับเต็มมือนี่คิดว่ามือนี่เป็นหานะ
นะ
นมเป็นศูนย์ผมก็เลยว่าเอาหาศูนย์นั่นแหละ
หาศูนย์นำเลย
นั่นแหละคือตัวเลขที่ว่าหาศูนย์ศูนย์หานะ
ครับ
พระนั่นเป็นแปดตอนนั้น ครับผู้หญิงก็เป็นสี่ผมก็เลยตีแปดสี่สี่แปด
ครับ
ทำนั่นละเลขแต่ว่าเลขปูนั่นก็หนึ่งสี่แปด ปัญญาจอมปลวก
อืม
ทำนั่นละเลขสองคืนนี่ฟันมาเนี่ย
ครับ
ก็เลยบอกให้ เอฟ ซี เพิ่นเอาไป
เดี๋ยวไปยังเดี๋ยวจะให้ว่าจังเดี๋ยวจะให้คุณพ่อเขียนอีกรอบหนึ่งพอจังขั้น
ลองเบิ่ง แต่บ่มีกระดาษบ่
เอาเอากระดาษมาได้เร็ว อืมกับพี่น้องครับ ตอนนี้พ่อเดือนจะเขียนให้เด้อ
ลาวพัฒนาเนาะเอาสามโตสามโตกัน
ครับ
เอา
ตอนนี้เป็นเลขธูป
เอาเลขทูปตัวนี้ของปู่พญาจอมปลวกนี่แหละ
อืม
ได้นี่แหละหนึ่งสี่แปด แล้วก็มีอยู่แปด ศูนย์หกอีกตัวหนึ่งอีกหางหนึ่ง
ครับ
นี่เดี๋ยวก่อน ส่วนเลขสองโตมันก็คือฝันวาดิ
ตำลาวบ่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอตำลาวนะก่อน
กำนมนี่แหละนี่ นี่แหละกำนมนี่แหละนี่ก็เลยผมว่ามือเป็นหานมก็เป็นศูนย์
อืม
เลยเอาศูนย์ห้าห้าศูนย์ ตอนนี้
ตำลาวพอเดือนบ่
สี่แปดนี่พระนี่เป็นแปดนะผม
ครับ
เอา
ว่าพระเป็นแปด
อ่า บอกครับ
ผู้หญิงเป็นสี่
สวัสดีครับผม
แปดสี่แล้วก็สี่แปดซ้ำนี่ละ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ละนี่คือ
ฮะ
ตำเล่าละนี่มืออื่น
ตำลาวเลยบ่เอา
ครับมือลองลองเบิ่งนะ
เอาสดๆร้อนๆเลย
สดร้อนแล้วปัญหามันถือไปสิหู
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีสวัสดีครับโอ้ ผมก้มให้พร้อมตัวมาก
อืม
ตัวมาอะไรก็คือนี่แล้วนี่
ตำลาวหวยตำลาวครับเป็นตำลาว
ตำลาวโอแมนตำไทยเนาะ
อืมตำลาวพอเดือนเอ้า
สี่แปดแปดสี่นี่
งวดประจำวันที่สี่นี่บ่
นี่มืออื่นนี่ดิ
มือนะครับ
มื้ออื่นนี่
วันจันทร์นี่
แม่น
บอกอืม
ตอนนี้ลองลองตำลาวให้เพิ่นในปัญหาอยากพูนอยากไปเที่ยวประเทศลาวได้ก็บ่แน่ได้
ครับ
เอายกโชว์ผม
ครับ
เพิ่นอยากไปเบิ่งไปอะไรคือกันล่ะ
ครับ
เอาแต่อยู่ในเมืองไทยหลายแล้วก็ อาจจะอยาก
พ่อเดือนจับยกขึ้นเนี่ย
ไปเที่ยวไปเห็นไปหู
ครับ
นะมัน
จับยกขึ้นเนี่ย
อ๋อนี่แหละสดๆร้อนๆเลยเนาะ
นี่แหละเนาะเออสดๆเลย
ครับ
อ่ะ
นี่มันขึ้นนี่ละนี่
กันสดๆเลยพี่น้องครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฟันสองขึ้นติดๆเลยได้นี่ฟันโอ้ว่า
เออ
ตำลาวพ่อเดือนนะคะ
เป็นผมว่า
ครับ
วันที่สี่
ที่นี่นะมื้ออื่นนี่แหละวันจันทร์เลย
มื้ออื่นนี้นะคะเนาะสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
วันจันทร์ เออ
ตำลาวพ่อเดือนนะคะเด้อเฮงๆค่ะ
ลองลองเบิ่งนะเพราะว่าบ่เคยครั้งแรกแล้วนี่
ครั้งแรกที่บอกเล่าบ่
ครั้งแรก ที่ที่ไปขอปู่เพิ่นว่าเพราะว่า
อืม โอ้
อืม
เอฟ ซี พี่น้องเพิ่น หาแนวทางให้แน่เพิ่นว่าก็เลย
ครับ
หาพยายามภาวนาขอให้เพิ่น บัดหาเป็นจังโชคเป็นจังวาสนาเป็น
อืม
ฝันจังได๋เว้า
จังบุญบารมี
ตำลาวครั้งแรก
ให้เพิ่นฟังเบิ่ง
ฝันก็คือฝันผม
ของพ่อเดือนเนาะ
ครับ
ว่าได้เห็นพระ พระครูระดับเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอพุ่นละไปหาอยู่บ้านนะคืนแรกได้นี่
อืม อืม ครับ